วันนี้ กินพิซซ่ากัน มีสองหน้า ขออนุญาตนะคะ อืม อร่อยดีเพื่อน มันจะกินไม่หมดหรอก คุณสามีบอกว่า วันนี้ทำ ทำอะไรกินข้าว เอ๋กำลังจะทำกับข้าวนะ สามีบอก เฮ้ยวันนี้ เรามากินพิซซ่ากันไหม เออ แฟนเอก็โทรมาถามก่อนนะเอบอกตามใจเลย อืมเดี๋ยวค่อยทำพรุ่งนี้ก็ได้กับข้าว นี่คุณสามีน่ารักมากเพื่อน อืม อร่อย หอม ฮัลโหล ฮัลโหล ดูพี่ชาย พี่ชายผัดซีอิ๊ว ผัดไทยลูก สบายใจไหมลูก ดูสบายใจมากเลยเลยลูกนะ ผัดซีอิ๊ว เอาไงลูกเข้าบ้านป่ะ ชื่อน้องชื่อผัดไทยชื่อผัดซีอิ๊ว เอ็นดู เออเฮ้ยแดดยังดีอยู่เลยเพื่อนเอ้ย <laughs> แดด ดู นอนแบบ สบายใจอะแมวบ้านเนี้ย น้องน่ารักมาก เดี๋ยว อือหือ เอ้ยน้องไก่ก็ออกมาเดินเล่น เดี๋ยวพรุ่งนี้ ว่าจะ ตัดยงตัดหญ้า ตัดหญ้า หญ้าขึ้นเยอะแล้วก็จะไปช่วยพ่อ ถอนหญ้าตรง สวนผักซะหน่อย แล้วก็จะทำความสะอาด นู่นนี่นั่นอีกเพื่อนๆ อุ้ย อ้าวไงครับ หนูไปไหนอะ บอกเพื่อนๆดิ <laughs> เอ็นดูน้องไพเปอร์ หลับ ปะซิว หิวยัง เข้าบ้านกินนะ กินอาหารแมวไป หิวยังลูก โอเคเพื่อนหาอะไรอร่อยๆกินกันกับครอบครัวนะ เอาไว้เอแวะมาทักทายเพื่อนๆใหม่นะคะที่นี่อเมริกาบ๊ายบายขอบคุณที่แวะมาทักทายกันค่ะ พิซซ่าอร่อยมาก